ฟังพี่น้องเอ้ย ทำสัญญาอีกหนึ่งงานนะคะ หลังเวทีหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้หัวหน้ามาทำสัญญา เพิ่น เจ้าภาพ ท่านพระเดชพระคุณเพิ่นมาทำสัญญาหมอลำใจเกินร้อย หลังเวทีนะครับพี่น้อง ก็สิแม่นอยู่โคราชนี่ตัวนี้ หัวหน้าเพิ่นกำลังคุยเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย งานเข้าทุกวันเลยพี่น้อง ปังสุดปัง หมอลำใจเกินร้อย ปังปุริเย่ งานเข้าซุมื้อพี่น้อง เจ้าภาพผู้ใดสนใจต้องจองไว้นะคะ คันมื้อสำคัญจั่งซี้ สมมุติว่าเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ ตรุษจีน วันลอยกระทง หรือว่าวันมื้อออกพรรษา บุญผะเหวด สงกรานต์จั่งซี้ พี่น้องต้องอันนั้นเด้อครับพี่น้อง พี่น้องต้องจองข้ามปี ต้องจองข้ามปีนะคะ ถ้าไม่จองก็คือสิบ่มีคิวเด้พี่น้อง เพราะหมอลำใจเกินร้อยกะคิวถือว่าเป็นคิวทองอยู่ กะมีงานซุมื้อเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ กะพอได้ไปอยู่นะคะ วันนี้เซ็นสัญญาหลังเวทีเลย ขอบคุณพระเดชพระคุณท่าน น่าจะเป็นงานแถวโคราชนี่แหละนะคะ แจ๊กกี้ก็บ่ทันรู้รายละเอียดนะคะ นี่แหละมาเซ็นสัญญาฮอดหลังเวทีแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าซุมื้อนี้พี่น้องสิเซ็นสัญญาออนไลน์ก็ได้ เซ็นสัญญาออนไลน์ผ่านไลน์หรือว่าผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ได้เบิด ซุมื้อนี้มันทันสมัย มันเทคโนโลยีมันหลายแล้ว เฮาก็เซ็นสัญญาทางไลน์ก็ได้ ถ้าไม่สะดวกมา หรือว่าสะดวกมาเซ็นสัญญาด้านหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ หรือว่าพี่น้องไปเล่นใกล้ไสนี่ก็มาเซ็นสัญญาทางหลังก็ได้นะคะ อันนี้ฝากถึงเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่าทุกๆ ท่านนะคะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นมาถามว่า อันพระเดชพระคุณว่าใคร ว่าอันที่ว่าหัวหน้าเคยถ่ายคลิปลงนางเอกอุ้ยนะคะ อันร้องเพลงเสียงดีๆ เต้นก่อนแผลเป็นวันวาเลนไทน์ แต่ปีกายนี่นะ คลิปแจ้งเกิดเพิ่น นางเอกอุ้ยอรุณีนะคะ ปังปังปัง ขอบคุณทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊กกี้นะเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย